ขอฟังเหตุผลสักนิดหนึ่งครับว่าทำไม 40 สว จึงได้ใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 ยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยความสิ้นสุดลงของตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของคุณเศรษฐาครับ
ประเด็นก็คือว่ามันมีปัญหาของบ้านเมือง แล้วก็ปัญหาของบ้านเมืองนั้นเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของใครควรทำอะไรอย่างไรนะอันนี้เป็นตัวตั้ง ต้องเรียนว่าการ ตั้ง คุณพิชิตชื่นบานให้เป็นรัฐมนตรีเนี่ย ก็มีปัญหาในทางสังคม ในทางข่าวสารบ้านเมือง ในทางสื่อมวลชน มีการตั้ง เวทีปราศัย นะรู้สึกจะเป็นคปท.นะก็มีการพูดกันอะไรถึงเรื่องนี้ แล้วก็มีการทำคลิปออกสู่สาธารณะคนดูเป็นแสนคนนะครับ พูดถึงเรื่องความเหมาะสมความถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เรื่องเหล่านี้เนี่ยก็ไม่ต่างจากเรื่องอื่นๆที่เป็นปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านหรอกครับ เมื่อเราเป็นสมาชิกวุฒิสภา เราก็มาดูว่าอำนาจหน้าที่เราทำอะไรกับเรื่องเหล่านี้ได้บ้าง ทำยังไงสภาจะเป็นที่พึ่งของประชาชน หาทางออกทางแก้ปัญหาบ้านเมืองโดยรัฐสภาโดยสมาชิกของรัฐสภาใช่ไหมครับ เราเคยเปิดอภิปรายตามมาตรา 153 นะครับ เพื่อเอาปัญหาต่างๆที่เกิดข้อสงสัยกับการกระทำของรัฐบาลนะการดำเนินการตามกฎหมายรัฐบาลมาแนะนำบอกกล่าวนะครับ เรื่องนี้ก็ทำนองเดียวกันนะในหลักการใหญ่ๆ ก็คือว่าเมื่อมีประเด็นปัญหาการตั้งคุณพิชิตชื่นบานเนี่ยนะเป็นรัฐมนตรีเนี่ยปัญหาใหญ่มิใช่อยู่แค่คุณพิชิตชื่นบาน จะเป็นรัฐมนตรีได้หรือไม่ขาดคุณสมบัติหรือไม่เท่านั้นเองนะครับ มันไปอยู่ที่ความรับผิดชอบของนายกรัฐมนตรีด้วย เพราะว่านายกรัฐมนตรีท่านเองก็มีคุณสมบัติลักษณะต้องห้าม เช่นเดียวกับรัฐมนตรีคนอื่น ถ้าท่านไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ถ้าท่าน ไม่มีพฤติการอันเป็นที่ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอะไรต่างๆเนี่ย ก็ไม่มีปัญหาอะไร ทีนี้ประเด็นนี้มันเลยเกาะเกี่ยวกันครับ กรณีคุณพิชิตชื่นบานเนี่ย เป็นที่ประจักษ์ว่า ท่านไม่สุจริต เหตุผลที่ผมได้กล่าวอ้างโดยตรงไม่กลัวท่านฟ้องก็เพราะเหตุว่า ในคำ วินิจฉัยศาลคำสั่ง นะศาลที่ละเมิดอำนาจศาลกรณีที่ท่านเอาเงิน2 ล้านบาทใส่ถุงขนมไปให้เจ้าหน้าที่ของ ศาลเนี่ยนะฮะตอนนั้นก็เป็นกรณีสู้คดีเป็นทนายให้ ท่านทักษิณกรณีที่ดินรัชดาเนี่ยศาลเขา มีคำสั่งชัดเจนว่าการทำแบบนี้เนี่ยนะมัน เป็นการทำทุจริตนะมันประพฤติมิชอบมัน ทำติดสินบน เจ้าพนักงานอ่ะที่มีหน้าที่นะครับ แล้วก็ การทำแบบนี้เนี่ย มัน ส่งผลหลายอย่างนะนอกจากท่านได้รับโทษทางอาญาซึ่งก็มีประเด็นปัญหาเรื่องคุณสมบัติระดับหนึ่งแล้ว แต่ว่า มันได้เชี้เห็นว่าท่านทำทุจริตต่อระบบกระบวนการยุติธรรมท่านไม่สุจริตนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวตั้งหนึ่งละ ทีนี้ปัญหาต่อมาว่าทำไมไม่ฟ้องท่านพิชิตชื่นบานกรณีเดียว
อืม
ใช่ไหมครับปรากฏว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย
อืม
ก็เป็นที่สงสัยแล้วก็เป็นที่ตั้งคำถามเช่นเดียวกันว่า ถ้ารู้ทั้งรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ท่านทุจริตเป็นที่ประจักษ์แล้วเนี่ย เหตุอันใด ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย ใช้อะไร พิจารณา ท่าน ตรงไปตรงมาในการทำหน้าที่ให้เป็นประโยชน์กับประชาชนหรือเปล่ามีข้อทักท้วงอะไรต่างๆแล้วนะท่านใช้ดุลพินิจอย่างไรด้วยเหตุผลอะไร ท่านจึงไป เสนอชื่อ คนที่ไม่มีคุณสมบัติต่อไปดังนั้นท่านก็เลย ถูกตีความได้ว่าท่านอาจนะแต่ผมใช้คำว่าท่านอาจจะผิดด้วยเหมือนกัน ว่าท่านเองนั่นแหละการตั้งคนอื่นโดยไม่เป็นตัวของตัวเองหรือไม่มีเหตุผลอัน สมควร ที่อธิบายต่อสาธารณชนได้ว่าเพื่อประโยชน์สาธารณะเนี่ยท่านอาจจะเป็น ผู้ที่ไม่ซื่อสัตย์ได้แล้วก็พฤติการเหล่านี้เนี่ยที่ไม่ได้อยู่ใน คุณธรรมจริยธรรมที่ควรเป็นของเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยก็อาจจะถือว่าท่านไม่มีพฤติกรรมนะถือว่าท่านมีพฤติกรรมฝ่าฝืนเนี่ยไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็คือร้อยเรียงอธิบายว่า มันก็เลยมีกรณีปัญหาครับนะฮะ
ครับ
กรณีปัญหาเหล่านี้เนี่ยสวอยู่เฉยๆได้ไหมก็อยู่ได้
อืม อืม
แต่ว่าถ้าเราทำหน้าที่
อืม
ผู้แทนปวงชนชาวไทยปัญหาเดือดร้อนของผู้แทนปวงชนเรามาดูเรายังทำอะไรได้เราต้องทำแต่ปัญหานี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ ประชาชน โดยตรง แล้วก็เป็นเรื่องของผู้ใช้อำนาจรัฐสูงสุดเป็นรัฐบาลเนี่ยนะถ้าปล่อยให้มีการทำผิดกฎหมายทำให้บุคคลที่ไม่เหมาะสมขาดคุณสมบัติไปบริหารประเทศ มันก็จะเป็นปัญหาครับเพราะฉะนั้นเราก็เห็นว่า
อืม
เราก็ไม่ใช่องค์กรวินิจฉัย เราจะไปบอกเห็นด้วยกับสื่อมวลชนเห็นด้วยกับ ม็อบมวลชนที่ตั้งเวทีขึ้นมาไปกล่าวหาเขาเนี่ย นะมันก็ไม่ถูกต้องนะเห็นด้วยกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ไม่ถูกต้องจะเข้าข้างรัฐบาลก็ไม่ได้จะไม่เข้าข้างก็ไม่ได้วิธีการที่ถูกต้องก็คือเราก็ต้อง
อืม
ส่ง ประเด็นคำร้องเหล่านี้ข้อเท็จจริงเหล่านี้ให้องค์กร วินิจฉัยคือศาลรัฐธรรมนูญท่านได้ชี้ออกมาเพื่อให้เกิดข้อยุติในบ้านเมืองนะครับ
อืม